ยอมรับนะครับจากเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสงครามพลังงาน ที่ถูกเปิดเกมด้วยสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียถูกย้อนคืนด้วยสงครามพลังงานส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอกันนะสำหรับท่านที่สนใจ นะครับที่จะศึกษาเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับก็ร่วมสัมมนากันได้ฮะทุกๆอาทิตย์ที่สอง และวันอาทิตย์ที่สี่นะครับทุกเดือนเนี่ยทำกันมา สองสาม ปีแล้วของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับมีท่านพลเอกกิติ รัตนฉายาเป็นประธานนะมีผม แล้วก็มีวิทยากรต่างๆมาให้ความรู้ยกตัวอย่างเช่นคุณพีรพันธ์แลมโบ้ นะครับ คุณชัชวาลคงอุดมแล้วก็อีกหลายท่านที่จะมาสลับจับเปลี่ยนกันให้ความรู้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง วันนี้นะครับประเด็นที่ น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะปัญหาเรื่องของพลังงานกำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกเลยทีเดียว วลาดาเมียร์ปูตินนะผู้นำของรัสเซียก็เย้ยตะวันตกล้มเหลว ในการโดดเดี่ยวรัสเซียชี้การคว่ำบาตรปวดโลกเอเชียจะกุมอนาคต สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียชำแหละตะวันตกล้มเหลวเพราะความพยายามอย่าง กล้าวร้าวนะครับแต่เปล่าประโยชน์ในการโดดเดี่ยวรัสเซียด้วยมาตรการการคว่ำบาตรแต่กลับเป็นการทำลายเศรษฐกิจโลกขณะที่เอเชียพังงาดขึ้นเป็นผู้นำนะครับของเอเชีย ในขณะเดียวกันปูตินยันทำแน่ ตัดก๊าซนะครับแล้วก็น้ำมันชาติตะวันตกนะครับที่กำหนดเพดานราคาน้ำมันของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียระบุเป็นไปไม่ได้ที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียพร้อมประกาศกร้าวนะครับจะตัดการส่งมอบก๊าซและก็น้ำมันในประเทศต่างๆที่กำหนดเพดานราคา อุปทานพลังงานของมอสโกนะครับระหว่างการกล่าวบนเวทีประชุม Eastern Economics นะครับ Forum ในเมืองวลาดิวอสต็อกนะครับ ริมฝั่งแปซิฟิกของรัสเซีย นะครับกว่า หก เดือนหลังจากที่มอสโกส่งทหารเข้าไปยังยูเครนประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินหาทาง เบี่ยงเข้าหาพันธมิตรทั้งหลายในเอเชียตะวันออกกลางและแอฟริกาในขณะที่ประเทศของเขาต้องเผชิญกับมาตรการคว่ำบาตรจากฝั่งตะวันตกเป็นชุดๆเลยทีเดียว ในขณะที่ แบงก์ดังของสหรัฐอเมริกาเตือนราคาก๊าซในยุโรปจะอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกหลายปี ยุโรป จะต้องรอจนถึงช่วงปลายทศวรรษนี้กว่าจะเห็นราคาก๊าซธรรมชาติแกว่งตัวลงจากราคาสูงลิ่วในปัจจุบันจากความเห็นของ Citigroup Incorporated นะครับสถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่ สัญชาติของสหรัฐอเมริกานะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะปรากฏว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิ่งสี่ดอลลาร์สหรัฐ ต่ำสุดก่อนรัสเซียจะทำการบุกยูเครนหุ้นสหรัฐอเมริกาฟื้นแรงทองปิดบวก ราคาน้ำมัน ดิ่งลงกว่าสี่ดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดตั้งแต่ก่อนรัสเซียจะรุกรานยูเครน และทองคำแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่วนวอลสตรีทพุ่งแรงนะครับนักลงทุนช้อนซื้อ ตาม หลังนะครับแรงเทขายในเร็ววันนี้ทำให้บิตคงบิตคอยก็เริ่มจะดีขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงไม่หยุดเข้าทำการท้าทายจีนด้วยการส่งนะครับสสอีกคณะยกพวกไปเยือนไต้หวัน สมาชิกผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาคณะหนึ่ง ได้เดินทางไปไต้หวันในโปรแกรมการเดินทางที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า นับเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกากลุ่มล่าสุดที่เยือนเกาะแห่งนี้ และท้าทายปักกิ่งซึ่งที่ผ่านมาการแสดงปฏิกิริยาโกรธเกรี้ยวต่อการเดินทางเยือน เหล่านี้นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็สามารถขายอาวุธนะครับเพิ่มเติมให้กับไต้หวันได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ในขณะที่ประธานาธิบดีของเซอร์เบียก็เตือนยุโรปฤดูเหมันปีหน้านะครับจะหนาวเหน็บสุดขั้วเลยทีเดียว ยุโรปกำลังเผชิญกับฤดูหนาวนะครับที่ยากลำบากในปีนี้แต่ฤดูหนาวปีนี้นะครับและปีหน้าจะหนาวเหน็บสุดขั้วจากคำเตือนของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์วูชิชนะครับแห่งเซอร์เบียอ้างคำพูดของประธานาธิบดีวลาดามีร์ปูตินของรัสเซียนะครับซึ่งกล่าวกับการประชุม Eastern Economics นะครับ Forum นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ระงับการส่ง เอฟ สามสิบห้า นะครับหลังจากมีการพบว่ามี อุปกรณ์บางส่วนผลิตในประเทศจีน กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีการระงับการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ Stealth เอฟ สามสิบห้า ที่ผลิตโดยค่าย Lockheed Martin นะครับไปยังหน่วยงานในสังกัดรวมถึงลูกค้าต่างชาติหลังจากพบว่ามีชิ้นส่วนโลหะเครื่องยนต์ที่ถูกผลิตในประเทศจีน สำนักงาน จัดการข้อตกลงป้องกันของประเทศนะครับได้แจ้งไปยังสำนักงานโครงการร่วม เอฟ สามสิบห้า ในสังกัดเพนตากอนเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมว่าชิ้นส่วน โลหะผสมอลลอยที่ผลิตในจีนถูกนำมาประกอบเป็นแม่เหล็กที่ติดตั้งไว้ในปั๊มเทอร์โบเมชชีตนะครับของ เอฟ สามสิบห้า แค่นี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับกีดกันจีนน่าดู ในขณะที่หมวยน้อยก็คร่ำครวญนะครับเกิดจากท้องแม่แต่ทำไมหน้ากลับกลายเป็นเหมือนพ่อ นะครับหนูน้อยวัยหกขวบ ในจีนนะครับคร่ำครวญ อย่างน่ารักว่าทำไมเธอมีหน้าตาเหมือนพ่อทั้งที่เธอเกิดมาจากท้องผู้เป็นแม่เรื่องราวอันแสนน่ารักนะครับที่เรียกรอยยิ้มให้แก่ผู้คนในโลกสังคมออนไลน์ของประเทศจีนได้มากเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่บราซิลนะเฮียบเอาจริงฮะสั่งให้ Apple ห้ามขายในประเทศจนกว่าจะมีปลั๊กชาร์จแถมไปด้วย กระทรวงยุติธรรมของบราซิลนะครับสั่งแบนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ iPhone ในประเทศจนกว่า Apple ซึ่งเป็นผู้ผลิตจะใส่หัวชาร์จไปในกล่องด้วยนะครับนอกจากมีคำสั่งห้ามจำหน่ายทางกระทรวงยังมีคำสั่งปรับเงิน Apple สำหรับการจำหน่ายสมาร์ทโฟนโดยไม่ใช้หัวชาร์จตั้งแต่รุ่น iPhone สิบสอง เป็นต้นมาในขณะที่ Apple เปิดตัว iPhone สิบสี่ แต่กระทรวงกระทรวงยุติธรรมและความปลอดภัยสาธารณะของบราซิลโต้แย้งว่าการขายโทรศัพท์ โดยไม่ให้หัวชาร์จ ก็เท่ากับขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับในขณะที่ลูกพี่ปังไม่หยุดเลยทีเดียวฮะคาบีลาเมราชา TikTok ปรากฏว่ามีรายได้มากถึง สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา วันนี้เชื่อว่าโลกโซเชียลมีเดียนะครับรู้จักคาบีมาเลนะครับหนุ่มผิวสีชาวอิตาลีที่ได้ชื่อว่าเป็น TikToker นะครับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกนะครับอดีตหนุ่มตกงานรายนี้สร้างชื่อเสียงจากการทำ TikTok นะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวัน โดยอาศัยกลยุทธ์ที่ทำคอนเทนต์ง่ายๆไม่ซับซ้อนและใช้ภาษากายแทนคำพูดชวนจุดประกายอารมณ์ขันให้กับผู้ชมจนทำให้กลายเป็นดาว TikTok ที่มีผู้ชมมากที่สุด ในโลกตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนกระทั่งตอนนี้บัญชีของเขามีผู้ติดตามกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคนนะเข้าไปแล้วซึ่งล่าสุดนิตยสาร Forbes นะครับจัดอันดับให้หนุ่มอิตาลีเชื้อสาย เซเนกันรายนี้อยู่ในอันดับที่แปดนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง และ ประเมินรายได้ปีที่แล้วของเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เลยทีเดียวฮะซึ่งก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น น้อมคำวิพากษ์วิจารณ์ฮะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นยันก็ประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจัดพิธีศพให้กับชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีนะครับซูมิโอะ คิชิดะแห่งญี่ปุ่นออกมาน้อมรับคำวิจารณ์จากประชาชนที่มองว่าเขาไม่ได้อธิบายเหตุผลอย่างเพียงพอในการนำเงินงบประมาณ ซึ่งเป็นเงินภาษีมาจัดพิธีงานศพให้แก่อดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะพร้อมยืนยันจะเดินหน้าตามแผนแม้ว่าเรื่องนี้จะมีส่วนทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาล ดิ่งลงก็ตาม ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับตอนนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับในส่วนของจีนนะครับยังคงถูกกีดกันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาสเตลนะครับ เอฟ สามสิบห้า ปรากฏว่าตอนนี้ถูกห้ามนำมาใช้เพราะว่ามีส่วนผสม นะครับของอลลอยที่มาจากประเทศจีน สหรัฐอเมริกาอ้างเหตุในการที่จะหยุด นะครับในการใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า แน่นอนฮะจะถูกนำมาจำหน่ายและแน่นอนเหมือนกัน ไทยก็วางข้อตกลงฮะที่จะซื้อ เอฟ สามสิบห้า จากฝั่งสหรัฐอเมริกาไว้แล้ว ในขณะที่ปัญหาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันตอนนี้ก็ต่ำลงอย่างต่อเนื่องนะครับกลุ่ม โอเปก พลัส นะครับก็ประกาศจะขึ้นราคาน้ำมัน อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาก็กลับมาเริ่มดีขึ้น นะครับในขณะที่ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องและวลาดาเมียร์ปูตินยืนยันจะใช้มาตรการคว่ำบาตรเอาคืนจากฝั่งสหภาพยุโรปด้วยเช่นกัน ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับจากเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะสงครามพลังงาน ที่ถูกเปิดเกมด้วยสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธเล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียถูกย้อนคืนด้วยสงครามพลังงานส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลก จากการเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของฝั่งสหภาพยุโรปเดินผิดที่นำโดย สหรัฐอเมริกา นะครับส่งผลทำให้สถานการณ์ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของโลกได้รับผลกระทบไปทั่วทั้งอัตราเงินเฟ้อทั้งเรื่องของ ราคาน้ำมันนะครับเรื่องของก๊าซนะครับที่พุ่งสูงขึ้นตอนนี้ในประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจำเป็นจะต้องขึ้น อัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ก็ย่อมจะส่งผลกระทบต่อผู้ลงทุนนะครับและการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อสาเหตุหลักๆมาจากอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา พอสหรัฐอเมริกานะครับเกิดเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสิ่งที่ตามมาประเทศอื่นๆฮะที่ถือเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ก็มีความจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยตามมาผลกระทบเหล่านี้เกิดขึ้นจากการวางนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปผิด ที่มีต้นเหตุมาจากการพิมพ์ แบงก์หรือธนบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันทำให้สภาวะเศรษฐกิจโลกเกิดความปั่นป่วนไปทั่วโลกนะครับยิ่งดิ้นของฝั่งสหรัฐอเมริกายิ่งส่งผลทำให้ ยิ่งเจ็บมากยิ่งขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้น ภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ